ร้อยฝากเพลงขอจะขวดผมบอกผมว่าแม่กิน
เดี๋ยวพอก่อน
เพลงลอย
เดี๋ยวไปทำงานต่อเอเวนมีงาน
ไม่มีงานแกมได้กินเหล้าเหมือนกันไม่ได้ร้องเพลงผมขอหน่อยตัวนึง ฝากเพลงลอย
ทำงานก่อนทำงานก่อนทำงานก่อนไม่ใช่ราศี
ตลกติดตลกแต่ว่าหน้าตาเนี่ยมันดูดีอยู่แล้วแหละคือหน้าตาผมควรจะไปเข้าแบบ พวก GY แบบพวกแบ็คปงแบ็ค
คนโบราณต้องขาแมวขูดขูดขูด
ผมบอกพ่อแล้วว่าพ่อ
ถ้าไม่มีแมวอ่ะ
ฮะ
ถ้าไม่มีแมว
เอาตีนเมียล้วงไงล้วงคอไปเตะตับอ่ะไม่หาเงินกิน พูดไปเลย
หม่ำกับหม่ำ พริกใส่ไป
แน่วันนี้เตรียมเมนูอะไรไว้
ใช่หมดเลยไหมคะ
อะไรนะ
ใช่หมดเลยไหมคะ
ใส่หมดเลยเนี่ยตำน้ำจิ้มน้ำจิ้มอะไรนะ
น้ำจิ้ม ชีฟูค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้
น้ำจิ้มซีฟู
อ๋อมันเป็นน้ำจิ้มจากจีนเหรอ
น้ำจิ้มจีนเหรอ
น้ำจิ้มจากจีนเหรอชีฟู
น้ำจิ้มไทยนี่แหละค่ะน้ำจิ้ม ชีฟูไงคะ
ซีฟู้
ซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอ้ย โอ้นึกว่าน้ำจิ้มจีนซีฟู
ชีฟู
ซีฟูอ่ะต้องใช้พริกอะไรเนี่ย
พี่กะเหลี่ยงค่ะ
พริกกะเหรี่ยง
ค่ะ
พริกกะเหรี่ยงซื้อที่ไหนเนี่ย
ซื้อตลาดค่ะ
ถ้าตลาดไม่มีอ่ะ
ซื้อบ้านกะเหลี่ยงมั้งคะ
เกือบแล้วเกือบเป็นบ้านกะอย่างอื่นแล้ว
ไปซื้อบ้านกะเหรี่ยงด้วยวันนี้ใครมาเนี่ยวันนี้ใครมาเนี่ย
เมนูอะไรอะ วันนี้ชวนเพื่อนน้องชายมาเพื่อนสนิทน้องชายเพราะช่วงนี้เขากำลังคลุกกันทำเพลงด้วยกัน
เพื่อนน้องบิ๊กอ่ะเพื่อนน้องบิ๊กเหรอเอาเนี่ยเวเลตเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเมื่อนี่กูเทสไอ้เมียงปลาให้กินน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มถั่วดินถั่วลิสงแล้วก็มีหมูทอด
โอ้ นี่ครับมีเหล่าปะครับ
อุ้ยมีอยู่แล้ว
บักเว้นทำงานก่อน มาถึงปั๊บถามหาเราเลยชิบหาย
หมายถึงว่ามีเรื่องเล่าเปล่ามีเรื่องคุยกันไหม
มันไม่ได้พูดเรื่องเหล้ามันพูดเรื่องว่ามีโซดาไม่เพียวๆด้วยตบด้วยโซดาเนี่ย
เรื่องเล่า อันนี้เป็นพนักงานเหรอครับพ่อน่ะ
โมแมน ก็เห็นว่าคนเช็คบริหารของครอบครัวผู้หลังครอบครัวได้ต
ผู้บริหาร
ใช่คนที่แบบนวดบ่อยๆใน TikTok
ำนี่เลยแหละองซู
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยดังนะเสียงคุณดังนะแผ่นแผ่นเสียงดังเลย
นี่องซูด้วยทำน้ำจิ้มอะไรให้เขากินเนี่ย
น้ำจิ้มชีฟูค่ะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ชีพู
ซีฟู
ซีฟู้
ซีฟู เป็นน้ำจิ้มจากมาจากทางจีนอีกทีหนึ่ง
ชีพู มันเป็น
มันจะจีนซีฟู้
ชีพู
มีน้ำจิ้มหวานด้วยวันนี้อะไรใส่ไหมเนี่ย
นี่กระเทียมค่ะ
กระเทียม
กระเทียม
กระเทียมค่ะ
กระเทียมก็ต้องใส่
กระเทียม
ใช่ค่ะ
พ่ออย่าเอาเขามาออกบ่อยๆนะล่าสุดคอมเมนต์อะไรรู้ป่ะ
ทำไม อะไร
อุ้ยบ้านพี่หม่ำนี่น่าเอาตอมอมาลงจังเลย
โอ้ยมีหลายหลังนู่นบ้านผู้นำระดับสูงๆ
โอเคผมไปแล้ว
เฮ้ยมา
ครับผม
มีเมียงปลาเมียงสด
เมียงปลาบ้านเฮาแบบห่อพัก
ปลาหนึ่ง
จิ้มซีฟู้ด
แมน
ห่อพักกิน
แม่แล้วก็หอยแครงลวกแล้วก็หมูทอด
อันนี้สารภาพเลยครับเบิ้ลสีเคยกินแต่แบบแปะสะ มาเนาะแปะสะ
อุ
กั้บแบบเดียวกันนี่แหละ
ย
แบบเดียวกันไหมครับแต่ว่าเป็นห่อ
แบบเดียวกันนี่แหละแล้วมีหมักถั่วดินนั่นแม่น่ะน้ำ
ถั่วดิน
น้ำจิ้มถั่วดิน
จิ้มถั่วดิน
ไอ้อย่างถั่วดินนี่ที่นู่นเรียกว่าอะไรถั่วดิน
เนี่ย
ถั่วคั่วค่ะ
อ๋
ถั่วคั่ว
ถั่วคั่ว ถ้าภาษาที่บ้านเขาเรียก
อ
มีเบลอ
มีด้วยหรอกระเทียมน่ะเขาเรียกอะไร
ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน
เจ็ดต้นผิว
กระโจเพียว
แบบเจ้าโตผิวว้าว
โอเคให้เขาตำนะนะเดี๋ยวรอแป๊บเดียวได้กินไปเบิ้ล
อ่ะ
ครับผม
ไปนั่งก่อน
นั่งนี่ได้ป่ะครับ
นั่งเนี่ย พ่อไม่ยักกะรู้นะว่าเขารุ่นเดียวกันกับเอ้ยสวัสดีลูกมีอะไร
ไม่ใช่น้องเขาหวัดดีเราสองคน
อ๋อเหรอ อ๋อเหรออ๋อ
สวัสดี
ก็เมื่อกี้เข้ามายังไม่ได้สวัสดีเป็นยังเป็นทางการ
นึกว่า อ๋อเหรอ
รุ่นเดียวกันครับแต่ว่าของบิ๊กจะเป็นเรื่องพศน่าจะประมาณ
นึกว่า
แล้วของน้องเบิ้ล
38 ผม 39
อ๋อ นี่เป็นน้องน้องมิกปีหนึ่งปีเดียว
ก็เลยเป็นเซียวกันน่าจะง่าย
ก็เลยเป็นเพื่อนกันพ่อว่าพ่อผมเป็นเพื่อนกับไอ้เบิ้ลนะเบิ้
ใช่
ลไหนลูกเบิ้ลปทุมราชเอ้ารู้จักกันได้ไงไปเจอกันก็ว่าเออเหรอ
นั่นน่ะสิ ครั้งแรกที่เอ็มเจอน้องเบิ้ลเนี่ยเอ็มเจอที่งานศพของอาแวว
งานศพครับ
อืม
และเอ็มก็เห็นอุ้ยทำไมผู้ชายคนนี้หน้าตาดีจัง
อืม
ดูหล่อจังเพราะว่าตอนนั้นเอ็ม
ตอนนั้นมันเพิ่งเป็นทหารมาใหม่ๆ
ไม่หัวกินเกรียนน้ำหนัก 56
อืม
เดี๋ยวนี้
78 18อะคืออายุในข่ายมันได้เฮ็ดไต่สู้ก็คือแบบโทรศัพท์ก็ไม่มีอ่ะเช้าแบบเงาเงาอ่ะ
ไอ้เหงาเหงามันคงจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าวะ
มันคิดอะไรไม่ออกครับมัน
พอละคุยเรื่องอื่นดีกว่า
น้องก็เป็นคนจังหวัดอะไรอะ
ละเอียด
อำนาจเจริญครับจริงๆอะแยก
อำนาจ
อำนาจเจริญ
ภาษาเดียวกันกับ
สำเนียงคือกัน
พ่อหม่ำ แม่กับพ่อนาหม่ำคืออุบลกับอำนาจเจริญยโสเนี่ยมันเป็นจังหวัดเดียวกันสมัยก่อนนะครับแต่มันแยกมาแยกเป็นจังหวัดออกมาสำเนียงคือสำเนียงแบบอีสานจ๋าไม่มีสำเนียงอื่นมาปน
ใช่เป็นอำเภอเป็นอำเภอ ร้อยเอ็ดยโสอำนาจเนี่ยจะสำเนียงจะใกล้ๆกัน
จะพูดเร็วๆหน่อยก็โชคข้างหน่อยนะ
บอกเร็วๆสำเนียงเร็วๆก็คือสำเนียงแบบว่า
เออใช่โชว์ห่างหน่อยกาฬสินธุ์อุดร
ก็คือสำเนียงแบบว่า
อะไร
ไฟดูด
โอ้ผมมีอย่างครับมันมามันห่อนตกใจไปเอง
มึงตั้งแต่ชักเหงา พ่อปาร์ตี้มันครั้งเดียวพ่อไม่อยากกินกับมันอีกเลย
เพราะ
มันต้องเจอกับ Tattoo Colour ไอ้ดิมมาต้องเจอไอ้ดิม
ดิมพี่ดิม
ตอนนั้นคือตอนแรกมาครั้งแรก
ไอ้จิงจุ้งพามา
มาครั้งแรกจริงๆมาครั้งแรก
เพิ่งบอกว่าไอ้พี่จิงจุ้งพาผมไปหาไอ้หม่ำเนี่ยมาท่าน
อยากไปเจอเพื่อน
พามาวันแรกแล้วมันเอากีตาร์มานั่งเล่นนั่งเนี่ยเบียร์หมดเหล้าหมดเหล้าขาว มันกินทุกอย่าง
โอ้โห
ยาดองแล้วรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นอันเดี๋ยวเฮาจะขึ้นไปเดี๋ยวเมียเอิญทุ่มนึงผมพึ่งมาเจ้าต้องนั่งกินกับผม
มันขู่พ่อด้วย มันขู่พ่อด้วย
เจ้าต้องนั่งกินกับผม
ผมเพิ่งมาครั้งแรก
แล้วทุ่มกว่า
ไอ้ขึ้นมาได้
ขู่ชาวบ้านด้วย
จนเมียโทรตามอ่ะโอเคกูพูดดีกับมึงอะกูไปเลยนะแล้วมึงยังไงกูซอยมึงจะบอกกูแต่กูจะขึ้นไปนอนเพราะเมียโทรตามกูแหละ
เออขู่เจ้าบ้านด้วย อืม อืม
กลับไปบ้านเพราะละอายใจกูไม่น่าทำอะไรแบบนี้เลย
โอ้ยมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ตอนนั้นก็ประมาณ20 22 23 23 ตอนนี้ 28แล้ว
23 23เนี่ย หลังจากทหารมาใหม่ๆแล้วใครพามาร้องเพลงร้องเพลงใครพามาร้อง
อืม
เอาแบบเขาวงการเลยมามักลองตาหน่อยครับ
เอาตอนเล็กน้อยเนี่ยก็ร้องมาแล้ว
จริงๆอ่ะความฝันเดียวเลยครับความฝันเดียวเลยในหัวไม่มีอะไรเลยนอกจากอยากจะเป็นนักร้องครอบครัวพ่อแม่ไม่มีพื้นฐานในการร้องเพลงพ่อในรับจ้างทั่วไปถางหญ้าสนเขาบัวแม่
อยากร้อง ไม่มีงานทำ
แต่ว่าคือสิ่งหนึ่งที่พ่อกับแม่ฝากไว้ในหัวตั้งแต่เด็กก็คืออีสานบ้านเฮาเนาะเวลาไปเกี่ยวข้าวรับจ้างหรือว่าเวลาทำนาเนี่ย
คนบ้านนอกด้วยเนี่ย
แม่เขาสิมีเปพาเข้ามา เปพาเขามา
ชื่อเลยคนตัวผม
คนเขาเรียกว่าคนอีสานมาเป็นบ้านนอกคือแบบเปผ้าขาวม้านอนอยู่ใต้ร่มไม้แล้วพ่อก็จะเปิดวิทยุธานิน
ว้า
โอ้ย
เปิด
บ้านเราเทปกันเสร็จแล้วอะ
อืม
แล้วว่าเปิดเพลงกล่อมหัวตลอดแล้วเพลงรู้ไหมครับเพลงที่กล่อมหัวผมไม่มีเพลงที่เป็นแนวแบบ สตริงเลยวอนลมเขียวใจอย่างเงี้ยวอนลมพัดพา สัญญาเคยฝากใจน้อง
เป็นไงอะ
สนธิใช่ไหมนี่สนธิใช่ไหมสนธิ
แล้วก็เพลงฝากเพลงถึงเธอเรียบเรียงคำร้อยฝากเพลงขอจะขวดผมบอกผมว่าง่าย
เกม เดี๋ยวพอก่อน
เพลงลอย
เดี๋ยวไปทำงานต่อเอเวนมีงาน
ไม่มีงานแกมไปกินเหล้าเหมือนกันไม่ได้ร้องเพลงผมขอหน่อยตัวนึง ฝากเพลงลอย
<laughs> ทำงานก่อนทำงานก่อนทำงานก่อน แล้วทีนี้เข้ามาอาสยามเนี่ย
น้ำลายเหนียว
อุตส่าห์ร้องขนาดนี้
มันยังไง
อาสยามนี่มาจาก story ตอนไปเรียนยูรอเอจำได้ว่าสมัยก่อนมันจะมีเพจยูไลคลิปเด็ด
เออเออเออใช่ใช่
เพจที่ว่าแบบชอบเอาคนไปลงแล้วมันจะมียอดติดตามกลับมาที่เพจผมไปเรียนนาฏศิลป์น่ะคือตอนนั้นผมอายุหลายแล้วอายุ18แล้วไปเรียนกับเด็กและคราวนี้มันเป็นช่วงที่ผมกำลังแบบหัวเรียวหัวต่อกับอนาคตว่าอยากจะเป็นอะไรคือเหมือนได้มาอยู่นาฏศิลป์มันได้เห็นคือผมดีดพิณเป็นตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
อืม อืม
คือพ่อแม่ส่งเสริมเรื่องของการดีดพิณกับวงกลองยาวตั้งแต่เด็กก็เลยเอาพิณไปสอบเข้าในพื้นบ้าน รู้สึกชอบที่นี่มากมันเหมือนสนับสนุนผมแบบกับทางที่ถูก ก็เลยแต่งเพลงกันหนุ่มบ้านนาตามหาฝันลงใน
อืม
Facebook ตอนนั้นมีคนดูประมาณ100 กว่าคน คือเยอะแล้วนะครับแบบหนุ่มน้อยบ้านนาจากบ้านมาตามหาความฝันใช้ความรู้เป็นหลักประกัน มาสร้างความฝันที่นาฏศิลป์ความฝันที่กล่าวคืออยากเป็นดาวเป็นศิลปินหนุ่มน้อยบ้านนาเปื้อนดินหวังนาฏศิลป์ให้ความเมตตา
อันนี้ก็ร้องลงมา
อยู่ไลเอาไปลง
ขอบคุณอีกครั้งที่ท่านยังให้ความเมตตา ก้มกราบด้วยใจศรัทธาหนุ่มน้อยบ้านนา ไม่ลืมพระคุณ
อ่า
คนกดไลค์เป็นหมื่นเขาก็ตามมาดูอุ้ยหนูเป็นใครทำไมร้องเพลงเพราะจังผมว่า
อืม คนตามเป็นหมื่น
คนคอมเมนต์กลับมา
เป็นหมื่น
คนกดไลค์เป็นพันนะแต่ว่าเป็นหมื่นติดตามในเพจอยู่ไลค์เขียนคอมเมนต์ว่าเฮ้ยหนูเป็นใครลูกใครทำไมร้องเพลงผมก็เลยว่าเสือกอย่าเสือกผมก็เลยว่าเสือกอย่าเสือกผมว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
อันนี้ผมพูดเล่นผมก็เลยว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแบบผมอยากเป็นนักร้องแต่ว่า
ได้อะไรไหมสรุป
พวกพี่ติดตามผมฝากติดตามเพลงต่อไปด้วยนะครับก็ทำเรื่อยๆ
ไม่ได้อะไร
จริงๆเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะเพราะเขาไม่ได้เรียนมาเลยนะแล้วเขาร้อง
บ่
ไม่
ได้ขนาดนี้ถือว่าเพราะมากนะ
เคย
มันมาครั้งแรกมันแต่งเพลงเกือบ
พ่อ
4-5 เพลงมันร้องตามมันพ่อมันจำแต่มันจำไม่ได้หรอก
แล้วก็ลืม พอแห้งเล่าเสร็จลืมทุกเพลงั
เพราะม นพลิ้วแล้ว
อ๋อคือพอเวลานั่งแบบว่าอารมณ์สุนทรี
มัน
หัวหน้าผมสดๆ
ก็จะ แต่ง
ไป
เลยสดๆเลย
เพลงเลยนะ
ได้หมด
สดๆเลยสดๆเลย
ไม่น่านะเมื่อกี้พ่อถามว่าวันนี้เอากีตาร์มาเปล่า
อืม
กีตาร์มีบอหลังรถ
ไม่มี
โอ้ยบอกเลยว่าให้ผมบอกมาให้เตรียมไม่เตรียมก็11
นี่คือ
โมงแล้ว
ส่วนใหญ่เพลงที่แต่ง
ครับ
ที่ร้องก็เป็นเพลงที่เราแต่งเองไหม
100% แต่แต่งเองครับยกเว้นว่าทางบริษัทอยากให้ร้องเพลงประกอบละครเพลงนี้อะไรเงี้ย
เพลงนี้เพลงนี้อ๋อ
เคยพยายามจะร้องเพลงแนวอื่นไหม
เบิ้ล ปทุมราชไม่ใช่นักร้องอีสานจ๋านะถ้าเอาความเป็นจริงนอกจากไอ้มีเหตุผลนะคือเฮ็ดทุกวิถีทางมันจะเป็น R&B ไอเห็นทุกวิถีทางอันนี้ก็270 ล้านอันนี้บอกเฉยๆนะครับอยากได้นางเป็นมันสมัยไหนมัน original วะ
เฮ้ย
สมัยนั้นมัน
ถลอกแล้วมือกูถลอกหมดแล้วเลือดซิบแล้วอีเวน
สมัยนั้นมัน original นะมันไม่เหมือนสมัยนี้ที่แบบว่าพอเพลงดังใน TikTok แล้วคนไปตาม100 ล้านสมัยนั้นคือแบบ 100 ล้านแบบ
เออ
clean clean
สะกิดเป็นอาจารย์เฉลิมชัยใช่ไหม
<laughs> 100 ล้านแบบ
อาจารย์เฉลิมชัยนี่สะกิดทั้งวันมา
clean clean
พี่อาจารย์พี่เหลิมอยู่นี่ใกล้ๆสะกิดทำไมเล่า
ถ้าไปสังเกตคือเบิ้ลจะแต่งได้หลายแนวแต่ว่าถ้าทางเสียงมันมาทางอีสานจ๋า 100% เหมือนที่มาจะ
อืม
featuring กับพี่มิกเนี่ยเพื่อนมิกเนี่ยคือเขาจะทำล็อกเขาชอบแบบ อย่างเงี้ยผมก็ต้องมาทางนี้
โอ้โหนะว่าอันนั้นบัวบัญชา บัวลอยมาถึงวันนี้แล้ว
ครับ
ก็ยังร้องเพลงรับงานทั่วไปหนังก็ทำอยู่ไหม
รับ ทำครับช่วงมือเนี่ยเหมือนรับทำงานหลากหลายโอกาสมากขึ้น
ห นังเรื่องแรกทำเรื่องอะไรนะ
On Sunday ครับ
ออนซอนเดย์
On Sunday เฮ้ยทำมึงทีละมึงเอากูลงมึงยางเข้ามาเลยตะปูคาอยู่หัวมึง กูว่าเลยมันคือเจ็บแท้ แต่จริงที่จริงทำหนังอีสานมาตลอดเพิ่งมาทำป่าชดานี่นะครับอยากลอง
หนังแอคชั่นนะ
ผิดลองถูกแอคชั่นเบาๆ เก่งชิบหายเลยเฮีย
ตอนนี้ก็ยังจะมีหนังใหม่มาอีกไหม
มี2เรื่องครับอันนี้อยากมาบอกกับหัวหน้ากัน
เรื่องยัง
คือผมเขียนบทไปแล้วประมาณปีแล้วครับ
อืม
ผมอยากนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของจริงที่อยู่ในภาคอีสานที่ยังไม่ได้แบบใครทำจริงอะที่เรียกว่าบั้งไฟ
ชื่อเรื่องบั้งไฟน่าสนใจนะ
ครับ เพราะว่าผมเขียน story ว่ามันมีความเชื่อห้ารูปแบบของคนอีสานทั้งเรื่องของพญาแถนฝนฟ้าอากาศแห่นางแมว
พญาข้างคก
บั้งไฟสารบั้งไฟล้านกำมะถันดินมือความเชื่อของคน มันมีดราม่าที่ผมเขียนไว้ทุกอย่างมีกระทั่งการสำเร็จในของการทำบั้งไฟ แตกคนเจ็บการละเกือบว่าคนลงตมผมอยากทำให้ถึงสักเรื่องหนึ่งแต่หัวหน้าต้องไปรับเชิญในหนังผมให้เลย5 ละ 70,000
โอ้โหหาแล้ว
ให้หาละ 70,000
5 ละ 70,000
70,000
โอ้มึงจ่ายกูไม่ไหวไม่ไหวเนี่ยต้องมีเป็น100 ฮามั้งนึง
โอ้โห
5 ละ 70,000ผมยอมจ่ายครับถ้าหัวหน้าไปแจม5 ละ 70,000
หาละ70,000โอ้โห
มีผักต่อพร้อมเห็ดผักต่อไปแล้ว
10 ฮา700,000นั่นเนี่ย
คิดอันนี้นี่คำนวณแล้วส่วนอันนี้มีภาคต่อแล้วนะ
มีผักต่อเรียบร้อยแล้ว
ภาคแรกยังไม่ได้ถ่ายเลยนะ
แต่ว่าผมบอกผักต่อคืออย่าง
ไป
ไปเลยโอ้ยอ่านสัญญาเลยครับ ลายลักษณ์อักษรยังไม่เข้า
มึงจะเอาอะไรกับพวกตลกมึงพูดไปเรื่อยเปื่อยเลย
ผมขอไอเดียครับ อยากได้แบบ feel แบบไปนั่งบอกจอบเป็นคนยโสแบบหูจักเรื่องบั้งไฟหลากหลายพระยาเขียนขางเสียมีตำนานแบบไหนมานั่งเรา
ได้ มีแผนไหมนานไหม
ปีนี้ก็น่าจะเริ่มกันได้เลยครับตามทำกับต้องเตทำกับต้องเตบทด้วยกัน
เริ่ม ปลายปีนี้ ไม่อยู่นะเป็น
ปลายปีนี้เพิ่งเสร็จแต่ว่าถ่ายอีกต้นปีหน้า
เอาแล้วต้นปียังว่างอยู่ไหม
ต้นปีอยู่มา
ไปคุยกับจัดทำอยู่
คิว
ตัดทำ
ใครนะ
ทำ
แค่นี้
โดนัลด์ทำ
ทำ
ผมก็เป็นมูกับบาราโอบามาเกาเหมือนกัน
มึงรู้จักคนไปทั่วละมึงนะอีเวน เวลาไป
ว้ายรีบมาแล้ว โอ้ตื่นเต้น
ชอบตรงจุกหน่อยวันนี้
มาจุกก็หาว่านอนกับกุมารอยู่
<laughs>
คืนนี้จะนอนกับใคร
ไม่นอนกับเมียไม่นอนกับใครอะจ๊ะ
นอนกับเมียหรือนอนกับกุมารคะ
แล้วมืดๆนะเพิ่งปิดไฟกูนึกว่าเฮ้ยกูยกมือไหว้นึกว่ากุมารมาหากู
นี่คู่นี้น่ารักเนาะ
มันเขี้ยวมันเขี้ยว กินเบียร์ใช่ไหมเนี่ย
โอ๊ย
ไอ้ชายนี่เห็นคนมีความรักมาได้
ไม่ฝั่งนี้ได้กินเบียร์ฝั่งนู้นน่ะ
เรา พอมาถึงวันนี้แล้วนะเพราะว่ามันประสบความสำเร็จเร็วมากนะเพิ่งด้วย28
อืม
27 28 28 28มันคนมีราศีดีนะมันออกทีวี
27 ใช่ ใช่
คนมีราศี ไม่ใช่ราศี
แต่อย่าให้พูดนะ
ไม่ใช่ราศี
พูดแล้วเป็นอย่างนี้เลย
ใช่
ผมใช้ความหล่อไม่เป็น ใช่แต่ความสามารถเอาตลกติดตลกแต่ว่าหน้าตามันดูดีอยู่แล้วแหละคือหน้าตาผมควรจะไปเข้าแบบ
ไม่ใช่ราศี
พวก GY แบบพวกแบ็คพงแบ็ค
ไปโอเคแล้วกับข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปนั่งกินกันไป
กินเลยป่ะครับ อันนี้มีเรื่องคุยต่อป่ะครับเนี่ย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วกินอย่างเดียวแล้วก็ไป
ได้เลยป่ะครับเนี่ยได้แล้ว
ได้
ได้แล้ว
ว่าผมมีอะไรคุยเยอะนะผมเตรียม
พอแล้วเดี๋ยวเอามาไปหม่ำแจ๊บเดี๋ยวไปหม่ำแจ๊บ
รายการใหม่เรตติ้งดีนะครับ
ไปโอเค ตอนนี้ก็จะทำอะไรเนี่ยคุณมิตร
กำลังจะ ทอดหมูครับ
อะไรนะ
ทอดหมูครับผม
ถอกหมูครับผม
ทอดหมู
อันนี้ ทอดหมูนะ
ทอดหมูครับ
คุณมิกคือใครอะแนะนำหน่อยอะ
คุณมิตรนี่คือสามีของคุณอองซู
อ๋อ
คุณอยู่อองซูมานานหรือยังเนี่ย
10 ปีแล้ว
10 ปีแล้วนะ
หลงแล้วนะครับ
พ่อตดเหรอ
อะไรนะ
หลงแล้ว
คุยกับใครคุยกับกู เป็นคนติดตลก
เอาป้าป๋าหมักด้วยอะไรมั่งอันนี้
อันนี้ก็ใส่พริกไทยดำ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
นั่งเลยนะนั่งเฉยๆได้เลย
นั่งเลย อันนี้ใส่พริกไทยดำใส่เกลือแล้วก็ใส่ผงปรุงรสแค่นั้นเองเป็นหมูสามชั้นที่เอาหนังออกก่อนทอดนานนะครับคุณมิตร
ต้องดูครับถ้าสุกก็เอาวางลงเลยครับ
ถ้าสุกก็เอาวางลง
โอ้
ถ้าไม่สุกล่ะ
ถ้าไม่สุกก็เอาวางลงไม่ได้
ก็ถูกของเขาอ่ะ
แล้วมันอีกนานไหมกว่าจะสุกน่ะ
เออหนาอยู่ครับผม
อะไรอยู่นี่มากี่ปีแล้วเนี่ย
2 ปีกว่าแล้วครับ
2 ปีกว่าแล้วนะ
2 ปีกับ2 เดือนครับผม
โอ้จำแม่นด้วยนะ
โอ้
มีเมียอีกไหม
มีอยู่ครับแต่เลื่อนไปแล้วครับ
เพราะอะไรถึงเลิก
อยู่ด้วยกันไม่ได้ครับผม
ไม่ได้
อืม
ลุงหม่ำจะเลิกกับเจ๊มดได้ไหม
ไม่เอาดีกว่าลงมาครับ
เพราะอะไร
เดี๋ยวลงมาก็ลำบากเดี๋ยวลงมาก็ลำบาก ครับ
โอ้ย อุ้ย
โอเคครับอาหารเรียบร้อยแล้ว
ไม่แล้วทำไมสมาชิก
แล้วจริงที่จริงเราก็จะกินแค่ในบ้านอาหารอาจจะไม่พอเพราะมันมีคนมาเขาไม่ได้บอกเราก็ไม่ได้ทำเผื่อแต่ไม่เป็นไรก็กินได้
ใครอะ
แต่เรากินข้าวกับน้ำปลาก็ได้พวกที่เหลือ ทีมงาน
ติดคอเลยมีแมวไหมเนี่ยเอาขามันลูบคอหน่อยติดคอมาก
แต่บ้านเขาเอาขาแมวลูบคอเหรอ
ครับคนโบราณเอาขาแมวขูดขูดขูด
ผมบอกพ่อแล้วว่าพ่อ
ถ้าไม่มีแมวอ่ะ
ฮะ
ถ้าไม่มีแมว
เอาตีนเมียล้วงไงล้วงคอไปเตะตับอ่ะไม่หางั้นกิน พูดไปเลย
ทีนี้อาหารเสร็จแล้วนะเอ็ม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องคุยแล้วกินอย่างเดียวเลยตอนนี้
ไม่คุยเลยแบบ
ไม่คุยแล้ว
แต่ว่าแซ่บแซ่บแซ่บ
คุยกันเยอะแล้ว
ก็ตรงนี้ก็ถ้าอยากจะกินเป็นเมี่ยงหอยแครงก็สามารถเลือกเป็นหอยแครงได้หรือจะอยากกินกับปลานึ่งก็ได้
ต้อง request นะครับว่าสมมติว่าวันนี้แขกคนนี้มาต้องทำเมนูนี้อย่างเงี้ยครับมี
ก็เป็นบางคนนั้นวินดีเซลมากับแบทพีทมาก็ทำไอ้สเต็กหมูกับสเต็ก เนื้อปลาแซลมอน
ไอ้นั่นไม่ใช่วินดีเซล
ปลาแซลมอน
ใครพ่อ
ไอ้นั่นมันไอ้โหน่งสองไม่ใช่เหรอ
คนละคน
คนละคนเหรอ
คนละคนกัน
อ๋อไอ้วินดีเซลที่โฆษณารถอะไรนะฮะ
ไม่เข้ากันแล้วอย่าเล่นเลยพี่
โอ้
ไม่เข้ากัน
น้ำจิ้มมันยังไง
ดีครับ
กูไม่รู้ว่ามึงมาหรอกพอดีนัดคุณกรณ์พระนครฟิล์มเขามา
โอ้ยหนังไอ้คุณพี่เท่งเหรอ
เขาจะมาขอบคุณคุณหม่ำไง
ที่จะฉายวันที่3 ตุลานะ
เอ้ยใช่
ก็เรียกว่าฮาสนั่นจอเลยเนี่ย
ต้นไหนจอ
โอ้โหฮาแบบยิ่งซีนพระป่านี่นะคุณต้องไปดูแล้วกัน
โอเค3 ตุลานะ
แต่เขาบอกว่าประมาทไม่ได้นะ นาครักมากมากมากเนี่ย
โอ้ยหนังคุณหน่องเหรอ
ผู้กำกับโหน่งเขาบอกว่าโอ้สนุกมากวันนั้นไปกินข้าววันพี่เท่งจะกลับอยู่แล้วพี่โหน่งไป
ครับ
เขาก็บอกว่าขอเข้าชนกันเลยได้ไหม
อยากปะทะใช่ไหมครับ
โอ้โห
จะได้รู้
เราบอกจะชนกันทำไมล่ะต่างคนต่างได้ดีกว่าไหมเอ็มอย่างเงี้ยลุงพูดถูกไหม
ใช่ดีกว่า
เออมันได้ทั้งคู่ไง
อืม
ขอบคุณเบิ้ลเบิ้ลด้วย
เดียวพ่อ
แต่ลุงโน้ตมาได้ถูกเวลาพอดีเลยนะ กับข้าวเสร็จพอดีพอดีเรานั่งรอตั้งนานนะเบิ้ลเนาะ
ก็กะว่าหลังเที่ยงอ่ะบ่ายๆเนี่ยต้องมีอะไรกิน
บุญ
ไม่รู้ว่าจะทำมโหฬารขนาดนี้ไง
อันนี้คือหมายถึงว่าห่อตรงห่อกับปลาป่ะ
แม่งก็มันเป็นเมี่ยงไหม
ต้องเรียน ใส่หยังอีกบ้าง
ผักชี แล้วแต่แล้วก็ใส่ขนมจีนแล้วก็ห่อ
จะไม่ผิดหวังจริงกับข้าวมันนี่
ไม่ผิดหวังครับพ่อเมนูธรรมดาก็ทำให้พิเศษได้เวลาหัวหน้าหม่ำทำ
แต่นี่อันนี้
อันนี้ตามแบบอีสานไงพ่อ
เสียนิดเดียวไม่มีนี่ว่ะ มะกอกอ่ะ
แต่บ้านผมอ่ะกินไม่ชอบกินดิบไงขนาดส้มตำตำเสร็จต้องเอาไปเข้าไมโครเวฟก่อน
มึงไม่เจริญแล้วไรเบิ้ล
พ่อถึงไม่อยู่ตรงนั้นไง มันเล่นไม่เข้ากัน ไปคนที่คนละทาง
ไม่ได้ฮะ
คนละล็อกหมด
เล่นกับไอ้ดุยดีกว่าสบายใจกว่าเยอะ
เบิ้ลอยากเล่นอะไรอีกไหมล่ะ
ฮะ
เห็นเมื่อกี้เบิ้ลบอกว่ามีอีกหลายมุกเลยที่อยากจะเล่นไม่มีแล้วฮะหมดแล้วนะ
หมดแล้วไม่มี
มีอะไรที่เล่นกันในเพชรตัดเพชรอ่ะมีอะไร
ที่เราเล่นสองคนกันใช่ไหมพ่อ เอ้าไอ้อย่างหอยแครงเนี่ยพ่อทำไมมันต้องเป็นหอยแครง
เออ
โอ้ยพอละมั้ง ข้าวอ่ะ โอ้ตายตายตาย
ข้าวเหนียวก็อร่อย
ไม่ต้องกินแล้วคนอื่นไม่ต้องกินแล้ว
อ๋อ
ผมส่งให้พ่อเมื่อกี้ก็เล่นแบบประมาณนี้ก็ได้
นึกว่าจะเล่นคำกลับไง
อ๋อ
ยำหอยแครง
อืม
อะไรเงี้ย
แต่จริงๆหอยคางมีนะหอยคางใหญ่กว่า
อ๋อแยง
ใช่ใช่
มันจะมีขนด้วยใช่ครับ
อืม หยิกไม่หยิกแม่ หยิกไหม
ก็ไม่มี
หอยคางไม่กล้ากินมีขน กินเสร็จปั๊บว่ามันยุ่งยากตอนกินเสร็จ
อืม แล้วหาไม่เจอด้วยอยู่โคนลิ้น
<laughs> เมื่อกี้เอ็มเห็นป้าป๋าเหมือนตำพริกมาโรยตอนล้างหอยอ่ะมันคือเทคนิคอะไรอ่ะ
ให้หอยมันแสบให้มันคายดิน
แล้วก็ให้มันอ้าด้วยป่ะ
ให้มันอ้าด้วยให้มันแสบ พ่อก็ทำพริกเหมือนกันโรยแม่เหมือนกัน
อ๋อ
ให้มันคายดินเหรอวะ เออ
ไอ้ลูกเขยมันไปอยู่ที่อื่นเลยไป
วันนี้รายการหม่ำกับหม่ำก็ต้องขอขอบคุณน้องเบิ้ลมากๆเลยนะคะ
ไม่ต้องขอบคุณพี่โน้ตนะเขาเข้ามาเองมาคุยเรื่องไอ้หลวงพี่เท่งภาคสอง
แต่ไม่ได้ชวนมากินข้าว
ไม่ชวนกินข้าวแต่เขาก็กินไปแล้วจะที่จะคุยกันคือหลวงพี่เท่งภาคสองเอ้ยภาคสาม comeback ภาคสามโอ้
ไม่ใช่ภาคสองไม่ใช่ภาคสามใช่หลวงพี่เท่ง comeback อย่างเดียว
comeback แล้วมีต่ออีกไหม 1.1 หลวงพี่เท่ง comeback 1.1 1.2 1.3
อันนี้อยู่ที่รายได้
เฮ้ย
ยังเหลือง
สารินีสบายดีหรือ
โอ้ สบายดีว่าโอ้ไม่ไหวอ่ะ
ค่ะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเอ็มบุษราคำด้วยนะคะเร็วๆนี้น้องเบิ้ลจะมีผลงานอะไรบ้าง
หนังซีรีส์ครับซีรีส์ช่องโมโนเป็นหนังหนึ่งเรื่องแล้วก็ซีรีส์หนึ่งเรื่องแล้วก็มีละครจากช่อง8แล้วก็รายการประจำที่เบิร์กไฟเพชรตัดเพชร
อืม
นะครับแล้วก็รายการใหม่ที่กำลังขึ้นเป็นรายการเกี่ยวกับนักแต่งเพลง
ปากกา
อ๋อ
สองเส้น
ทองคำ
เป็นชื่อซุปตาล่าซิงเกิลครับพ่อ
อ๋อแล้วลุงโน้ตนะคะผลงาน
เดี๋ยวอารมณ์
ก็อยู่ Workpoint นั่นแหละฮะ3รายการมีโจ๊กตัดโจ๊กอยู่กับพ่อแล้วมีเพชรตัดเพชรแล้วก็มีไม้ทองคำ3วัย
อื
ครับ
แล้วก็มีหนังอีกเรื่องหลวงพี่เท่ง
ม
comeback
หลวงพี่เท่ง comeback
comeback
วันที่เท่าไหร่นะวันที่ 3ใช่ไหม
หลวงพ่อเล่นด้วย
3 ตุลาคม
3 ตุลาออกวันที่4 ตุลาใช่ไหม
โอ้
เดือนปีหน้าออกปีหน้า
โอ้ฉายนานนะแสดงว่าทำรายได้ดีถล่มทลาย
ขายเป็นปี ขายเป็นปีอ่ะ
แม่งมันไม่เคยส่งเสริมแล้วอะท้อแท้
ยังไงวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ
เมื่อกี้ได้ป่ะครับไม่เอาโทษ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้อยู่นะครับ สกิด
ก็ไปถ่ายหนังด้วยกัน
มือยาวมาก
หลวงพี่เท่งนะ มันก็พูดอยู่คนเดียวนี่แหละฟังมันพูดคนเดียวไอ้ต้ากับไอ้ด้งเด้งก็นั่งฟังเฮ้ยมึงห้ามมันหน่อยที่มึงถ้าไม่ห้ามมึงพักไปข้างนอกไปกูหนวกหูกูแล้วเนี่ยกูสติกูจะหาบทหาไอ้
คิดบทคิด
ไม่ใช่ไอ้ได้หลอกของกูนั่งคิดอยู่คนเดียวมันก็พูดก่อคนนั่งอยู่ข้างกันเข้าด้วยกันไงมันเลยเป็นคนขับรถอ่ะ
อันนี้คือไม่ได้แบบไม่ได้ถ่ายนะหัวหน้าหัวเรื่องนี้ผมเห็นตรงนี้ได้ผมตก
อันนี้คือพูดจริงจังไม่ได้จะแกล้งเขา
ผมต่อสู้ได้ กูให้เรียนมึงเรียนคำพูดเป็นบ่เป็นแล้วอยากโชว์ปุ๊บ โซปั๊บเล่นไม่ได้อ่ะมึงพูดตรงไหนแหละ
กินข้าวแล้วไปมีงานต่อนะเป็นคนตรงมิ่งใช่ไหมไปใส่เสียง
ครับ ครับ
เดี๋ยว
ด้วยกัน
ใส่เสียง
ไปทำเพลงต่อ
ไม่รู้ว่าตื่นหรือยังด้วย
อ๋อ ยังไม่ตื่นด้วยยังไม่ตื่นแล้วตอนนี้ก็ไอ้แจ้งยำมาแล้วเนี่ย
อ๋อหมายถึงเนื้อ
อ๋อ
ไม่ใช่เนื้อ
โอเคมาจำจุเลยมันจะเรียน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละ
มันต้องมีสเต็ปซ้อมมาเนื้อแบบอ๋อเนื้อง่วงป่ะครับ
เออใช่ แต่ตั้งแต่เลิกเนี่ยหน้าเต็มมากเลย เลิกเลย
ดีดีมันกินข้
หน้าเต็มเลย
กินไง
าวเก่ง
ใช่ทีนี้
กินไม่หยุด
คือไอเนี่ยเป็นคนที่กินเหล้าเสร็จปั๊บกินข้าวได้
อืม
กินข้าวได้
ตอนสุดท้าย
แล้วมีการห่วงด้วยนะ
ตอนสุดท้าย
มีการห่วงด้วยนะถ้าสมมติว่านั่งกินกับเขาเนี่ยแล้วเบิ้ลกินกับแก้มเยอะๆเนี่ยเขาจะเดินมาบอกเลยนะว่า
เฮ้ย
เอาข้าวไหมแล้วก็นอนไปเลยให้มันจบ
อ๋อ
อันนี้เป็นมุก basic นะ มุก basic เลยแต่ไม่นั่งกินน้ำโมโมกินกลับได้หลายถ้าเพื่อนกินกลับเยอะๆเนี่ยเพื่อนเอาข้าวมันจะได้จบเลยจะได้กลับบ้านกลับช่อง
ไม่แต่บางคนเขาชอบกินกลับไงเอ็มก็ชอบไง
บางคนเขาใช้อะไรเป็นสันส้มหรือเกลือก็เหมือนกันใช่ไหม
มันก็แล้วแต่คน
หรือพริกมันจะทำให้มัน
มันทำให้มัน
พริกจะดีกว่า
คายดิน
มันธรรมชาติกว่า
อ่า
พริกจะดีกว่า
ใช่
ที่เชียงรายใช้พริกก็ใช้เกลือ
ใช้เกลือ ใช้พริกกับมึง
มีเชียงรายอีก
พี่โน้ตก็ต่อให้หน่อยสิเงียบเฉยเลยนะ
ไม่เพราะมดพูดเรื่องจริงไงผมก็ไม่กล้าพูดเดี๋ยวกลัวจะเข้าทาง
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
ก็ดูเขานิ่งๆ
เคยไปกินข้าวกับแดนเซอร์ไหม
อุ้ย
ฮะ
คาราไมาย
ไอ้เบิ้ล ไอ้เบิ้ลมึงเคยไปกินข้าวกับแดนเซอร์ไหม
อ๋อ
คาราไมายชื่อคาราไมาย
อ่า
มีไลน์กันด้วยพอหลังๆมาปุ๊บพอเมียด่าปั๊บเล่นกับใครไม่ได้เบิ้ลพ่อคงจะได้เล่นกับแค่เบิ้ลนั่นรายการนะทำไมอะพ่อโอ้เมียด่ามากเล่นอะไรก็ไม่ได้ไปเล่นจริงจังกับแดนเซอร์
ไม่ได้จริงจัง
แล้วเทปโจ๊กตัดโจ๊กอะไอ้ส้มสุดา สีดำดวนได้กันแล้วแหละใช่ป่ะ
อ่า
น่าจะได้แล้วผมว่า
เอาถ้าเราไปไม่เป็นเลย ไอ้สุดาศรีลำดวนไอ้สุดาก็เสือกเล่นด้วยอีกนะ พี่โน้ตเคยจีบอ้าวบรรลัยเลยกู
อ้าว
แล้วโจ๊กแต่โจ๊กเมียดูด้วย
ก็คนเคยได้กันนั่นมันก็คิดถึงกันนั่นแหละ
ผมว่าก็น่าจะเป็นความจริง
ได้แต่ภายในไม่ได้ภายนอกไม่ถึงว่าได้หรอก ไอ้นี่รับมุกได้เหี้ยมาก ตลกดังๆไม่ดังเพราะการรับมุกมันเนี่ย